จริงอาตมาชื่อพระอธิการแสวงกันตะธรรมโม เป็นเจ้าอาวาสดำรงตำแหน่งอยู่ที่วัดหัวยางแห่งเนี้ย อาตมาก็ขออวยพรนะทุกท่านเลยนะในมานะที่เนี้ยขอให้เจริญ รุ่งเรืองก็แล้วกัน แล้วก็ก่อนอื่นก็จะเล่าเรื่องประวัติของการตักบาตรดอกไม้ของทางวัดหัวยางแห่งเนี้ยนะ ให้ทราบเป็นสังเขปนะที่อาตมาจำได้อาตมาก็เป็นคนบ้านนี้แหละลูกบ้านนี้เกิดบ้านนี้
ครับ
แล้วก็ก่อนอื่นการตักบาตรดอกไม้เนี่ยมันยังไม่เริ่มกันแต่ การทำบุญการปฏิบัติธรรมอ่ะมันมาก่อน สมัยก่อนนี้จะบวชศีลจารณีบวชก่อน
ครับ
จะบวชแค่ศีลจารณียังไม่มีการตักบาตรดอกไม้ ก็เริ่มปฏิบัติธรรมกันนะปฏิบัติธรรมอยู่ประมาณปี 2520 ประมาณนั้น
2520
2520
ครับ
ก็จะปฏิบัติธรรมกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆทุกปีทุกปีสมัยก่อนเนี้ย ญาติโยมที่จะมาบวชถือศีลจารุณีอ่ะมันยังมีเยอะ
ครับ
มันก็มีเยอะเยอะอยู่ พอสมควรแต่ก็จะสมัยนั้นก็จะมีเจ้าวาดองค์ก่อนๆแล้วก็มีวิทยากรอีกคนหนึ่งเขาก็จะมาดูแลเรื่องการ ดูแลหาพระมานิมนต์มาสอน
ครับ
และต่อมาในปี 2554 ก็มี54ก็หลายปีอยู่ ก็เริ่มมีคนคิดขึ้นมาว่า จะทำยังไงให้วัดเรามันโดดเด่น ก็คิดกันขึ้นมาว่าบ้านเรามันมีการปลูกดอกไม้ดาวเรืองกันเยอะเนี่ยนะ
ครับ
เพราะเราก็ดูต้นแบบมาจากทางสระบุรีที่เขาดอกทานตะวันนะเราก็มาทำของเรามันมีพื้นที่ดอกไม้ดาวเรือง
ครับ
นั่นแหละมันก็เกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาของเราด้วยนั่นแหละการเอาดอกไม้มาเวียนเทียนมาบูชาพระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ว่ามันก็ เกี่ยวโยงกับพระพุทธศาสนาของเราไม่ใช่ว่าไม่เกี่ยวมันก็เกี่ยวคือการบูชาเนี่ยคือบูชาด้วยดอกไม้ของหอมนี่แหละมันก็เป็นเรื่องที่ว่าดีก็คิดกันขึ้นมาว่าชาวบ้านแถวนี้ก็คือปลูกดอกดาวเรืองขายปลูกมะลิขาย
เป็นการสร้างรายได้ให้กับชุมชนด้วย
ก็สร้างรายได้ให้ชุมชน แล้วก็เริ่มจัดกันตั้งแต่ปี54ขึ้นมา
54ครับ
54ก็คิดกันว่าเอาดอกไม้มาจัด ก็แต่ก็ต้องปฏิบัติธรรมควบคู่กันไปด้วยปฏิบัติคืองานก็จะเริ่มมีตักบาตรดอกไม้ มีปฏิบัติธรรม
อืม
ตักบาตรดอกไม้
อืม
ห่มผ้าพระธาตุเนี่ยมันจะรวมกันอยู่ในตรงจุดตรงเนี้ย
อ๋อครับ
มันก็จะขึ้นหัวข้อเป็นว่า ปฏิบัติธรรมตักบาตรดอกไม้
อืม
ห่มผ้าพระธาตุก็คือจะห่มผ้าพระธาตุนี่แหละ
ตรงนี้นะครับ
ตรงนี้แหละก็จะจัดงานกัน ช่วงตั้งแต่ดำเนินการมาตั้งแต่ปี53ก็เรื่อยๆมาเรื่อยๆมาถึงปี ประมาณปี58หรือไงนี่นะ
ครับ
ก็คือการตักบาตรดอกไม้เนี่ยมันก็คือก็ฉันเป็นเจ้าอาวาสก็ต้องนิมนต์พระมา นิมนต์พระมาเขาจะเอาเท่าไหร่เอาสัก50รูปตามอายุ
อืม อืม
พระเจ้าเรานี่แหละในหลวงเรา
ครับอ๋อเฉลิมพระเกียรติด้วยนะ
นั่นแหละ
อ๋อ
เฉลิมพระเกียรติ
ในปีต่าง
เนื่องในโอกาสต่างๆใช่ไหม
ในปีต่างๆนั่นแหละเนื่องในปีต่างๆนั่นแหละมันก็จะเอาเกี่ยวกับช่วงนั้น59มั่งอะไรเนี่ย70อะไรทำนองเนี้ยโดยสมัยก่อนก็จะนิมนต์พระตามนั้น
ๆจัดต่อเนื่องมาตลอด
จัดต่อเนื่องมาตลอด จัดมาเรื่อยๆแล้วก็มันก็มีผลสำเร็จแต่ก่อนจะจัดเนี่ยการนิมนต์พระเนี่ย หนึ่ง ก็ได้รับการสนับสนุนจากสำนักพุทธปีแรกๆอ่ะตอนหัวปียังไม่มีหรอกตอนที่แรกเริ่มอ่ะไม่มีใครก็ไม่เคยยื่นมือเข้ามาช่วยหรอกก็
อื ม อืม
ชาวบ้านก็ช่วยจัดกันเองเรี่ยไรหาเงินกันเองมาทำดอกไม้ดาวเรืองนี่บางทีเขาก็เอามาให้เอามาให้ที่เขาทำกันเนี่ยเขาก็เอามาให้แล้วก็
อืม ครับ อืม ครับ
พอจัดตักบาตรดอกไม้แล้วปุ๊บเนี่ย ญาติโยมที่จะมาตักดอกไม้ก็จัดใส่พานเอาวางขายแล้วเงินตัวนั้นอ่ะก็จะเข้ามาอยู่ในวัด
อืม
นั่นแหละก็เข้ามาอยู่ในวัด
อืม
บูชาดอกไม้
แล้วก็ บูชาดอกไม้เอาไปตักดอกไม้แล้วก็ การมันต้องใช้งบประมาณเยอะอีกอย่างหนึ่งทั้งนี้มีการปฏิบัติธรรมด้วยก็คือต้องนิมนต์พระมาเทศสอนโยมบรรยายธรรมืโยมก็
ครับ อ ม พระอาจารย์ครับปฏิบัติธรรมนี่กี่วันนะครับ
ก็3 วัน
3 วันครับ
3 วันจนกว่าจนงานเสร็จนั่นแหละ
ครับ
ตักบาตรดอกไม้แต่งานน่ะมันน้อยจริงๆมันน้อยการประดับในวัดเนี่ยโอ้โหประดับแต่อลังการเลยแต่ใช้งานแป๊บเดียว <laughs> นั่นเอง
เอ้ย
แล้วก็ต้องรื้อเงี้ยโอ้โหกว่าจะเตรียมงานได้เนี่ยหลายวันนะต้องมาช่วยกันนะชาวบ้านต้องมาช่วยกัน
อืม อืม
ทำโน่นทำมีตะกร้อมีตะกร้อสานแล้วใส่ดอกไม้เสียบเนี่ยมันเตรียมงานกันเยอะ
อืม
ไม่ใช่ว่าจะมาจัดกันได้ง่ายๆก็ต้องรวมพลังคนชาวบ้านนี่แหละ เสียทั้งพลังเสียทั้ง กำลังทรัพย์ด้วยไม่ใช่ว่าเสียแต่กำลังอย่างเดียว คือเสียทั้งทรัพย์ด้วยทำก็ต้องทางคณะครูเขาก็ดีเขาก็
อืม
เอานักเรียนเข้ามาบวชเอามาอบรมเนี่ยมันก็
อืม
อบรมเด็กด้วยเข้ามาบวชถือศีลอยู่3 วันเหมือนกัน
ครับ
มันก็ปลูกฝังเด็กเราด้วย
ครูโรงเรียนอะไรครับหลวงพ่อใกล้ๆ
หัวยางนี่แหละก็นี่แหละ
อ๋อโรงเรียนอยู่ตรง
ก็นี่แหละเนี่ย
อยู่ในวัดนี้นะครับ
ในวัดนี่
อ๋อ
ก็คือทางครูก็จะต้องลงมาช่วยกันไง
ครับก็ดำเนินก็จัดมาอย่างต่อเนื่องใช่ไหมครับ
มาต่อเนื่องมาหยุดชะงักก็รุ่นปี มันจะปีอะไรรุ่นโควิดมาที่แรกเลยนะ
โควิด62ปลาย 62
นั่นแหละ
62 63ช่วงนี้หลวงพ่
เข้า63
นั่นแหละเพราะ
อนะ
62 63
ช่วงนั้น ตอนก่อนนั้นฉันยังไม่ได้เข้ารับตำแหน่งเป็นเจ้าวาดฉันรับตำแหน่งมาปี60 เข้ามาเป็นเจ้าวาดปี60แต่มันก็ตอนฉันก็ยังอยู่นะคือเจ้าวาดองค์กร
อืมครับ อ๋อ
องค์กรก็ยังอยู่ก็อยู่มาด้วยกันนั่นแหละแต่นี่เขาลาสิกขาไปแล้วฉันก็ขึ้นมาปี60ขึ้นมาเป็นรับตำแหน่งแทนต่อไป นั่นแหละก็นั่นแหละพอปีนั้นก็หยุดมาก็ตอนนี้ก็ พอหยุดแล้ว มันก็หยุดมาหลายปีแล้วนะเนี่ย 5-6 ปีแล้วมั้งเนี่ยตั้งแต่ปี 62 อ่ะ
ตั้งแต่โควิดโอ้ก็
หลายปี
60ไม่ได้จัดเลยเหรอ
ก็มันแต่ก่อนนั้นน่ะจั
ตั้งแต่โควิดตั้งแต่โควิดมา
ดเป็นปีสุดท้ายอ่ะแล้วก็จัดแล้วก็มาคุ้มคือก็ปีโควิดขึ้นมาก็เลยก็หยุดเลยไงหยุด
มา จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ
แต่ก็คงจะตั้งแต่ปี62นั่นแหละ
ครับ
ปีนั้นก็หยุดมาตลอด ก็คิดกันเหมือนกันว่าจะทำใหม่แต่ทำใหม่แต่เงินกองทุนเนี่ยที่ดูแลกองทุนตักบาตรดอกไม้เนี่ยมันยังมีอยู่อาจจะจัดขึ้นมาก็ต้องเอาเงินตัวนั้นออกมาใช้
อ๋อ ครับ ครับ
เอามาลงทุนก่อน
อืม
ใช่ไหมนะก็ประมาณนั้นนะ
ถามว่า ดอกไม้เนี่ยพอไหมครับ
พอดอกไม้เยอะ ดอกไม้เยอะ ดอกไม้ดาวเรืองเยอะ ทำไมคือดอกเรืองดาวเรืองเราจะเพาะเองด้วย แล้วก็ คือบางเจ้าเขาก็ถวายเข้ามา คือ ทางวัดก็มันก็มีซื้อมั่งแหละถามว่าซื้อไหมมันก็ต้องซื้อเพราะชาวสวนก็ต้องซื้อมั่งซื้อเอามามั่งซื้อแต่ในราคาถูกก็คือ เอามาไม่ใช่ว่าจะไปเขาจะมาถวายทั้งหมดดอกไม้ดาวเรืองเนี่ยนะเขาก็ต้องซื้อเขา มั่งไม่ใช่ว่าเขาถวายบางเจ้าเขาก็ถวายนั่นแหละมันก็แต่เงินที่เหลือเนี่ยมันก็ไม่ได้เงินจากไหนแล้วก็เงินจากชาวบ้านนี่แหละคือตอนนี้มันเลือกันไปแล้วนะถามผู้ใหญ่เฮ้ยผู้ใหญ่จะ เอากันอีกไหม การตักบาตรดอกไม้แต่ถ้าเอาอีกก็มันก็เหมือนเริ่มต้นใหม่เลยอ่ะ
ครับ
แต่ก่อนนี่คือป้ายอ่ะ ป้ายเก่ามันยังมีเข้าใจไหมป้ายที่ไปทำแผ่นดิวมาปิดประกาศเนี่ย
อ๋อ
เราก็จะมาเปลี่ยนพศ แล้วก็ลบไปแล้วก็แปะใหม่เราก็ยังไม่ต้องไปทำใหม่แต่ถ้าไปทำใหม่เนี่ยมันก็คือต้องต้นทุนมันสูง
อืม
เราต้องทำใหม่ทำอะไรเนี่ยป้ายเก่ายังอยู่ตรงนั้นทิ้งแต่จะผุแล้วเนี่ยหลายปีแล้ว
ครับ ครับ เมื่อกี้พระอาจารย์บอกว่าการจัดกิจกรรมแต่ละครั้งเนี่ยก็จะ มีชาวบ้านใช่ไหมครับ
ชาวบ้าน
ชาวบ้านคือชุมชนเข้ามาช่วยโรงเรียน แล้วก็มีทางหน่วยงานราชการก็มีสำนักพุทธ
สำนักพุทธก็เข้ามาช่วย เขาก็ช่วยทางการเงินทางสำนักพุทธก็จะมีงบประมาณ
คนที่ ครับ ชาวบ้านเนี่ยเขามาช่วยกัน เยอะไหมครับ
อ๋อเยอะ พอถึงข่าวทางวัดจะทำก็จะเข้ามาช่วยกันเนี่ย
อืม
ต้องมาร้อยดอกมะลิร้อยดอกดาวเรืองร้อยห้อยระยะไปเคยนั่นนะที่มันต้องมาช่วยกันน่ะ
โอ้ ใช่ไหม
นั่นแหละ
โอ
นั่นแหละ
้
ต้องมาช่วยกันไงต้องมาช่วยกันทำพิธีทำผูกผ้าเนี่ยบางทีก็ได้รับการสนับสนุนจาก องค์การบริหารส่วนตำบลด้วยมาช่วยกันผูกผ้าบางทีก็ผูกกันเองผูกไปเป็นก็ต้องเป็นช่วยกันเอาฮะสวยไม่สวยก็ต้องช่วยกันเอานะก็ช่วยแม้แต่
ครับ อืม อืม ก็เป็นความร่วมมือร่วมแรง
ร่วมมือร่วมแรงกันไป
ของชุมชนชุมชนละแวกนี้เนี่ยมีเยอะไหมครับกี่หลังคาเรือนครับ
อ๋อเยอะ มันต้องรู้สึกว่ามันต้อง200กว่าครอบครัวนะ
โอ้
200กว่าครอบครัวมันก็ประชากรทั้งหมดมันเป็นพันอ่ะทีเนี้ยแต่จริงๆแล้วอยู่ก็ไม่ถึงหรอกอยู่ประมาณ500-600-700
ถือว่าก็ถือว่าใหญ่อยู่ครับ ครับ
คน นอกนั้นก็มันมีแต่ในทะเบียนบ้านเราก็ย้ายไป
ครับ
ไม่ได้ย้ายหรอกแต่ยังอยู่ในทะเบียนบ้านอยู่
ครับ
แต่รุ่นที่มาทิ้งบัตรสจรุ่นนี้ก็ประมาณ500กว่าคนแล้ว
ช่วงเวลาที่ตักบาตรดอกไม้นี่คือช่วง
เดือน 3วันมาฆบูชา
วันมาฆบูชา
มันก็จะตรงเป็นวันของพระพุทธเจ้าที่ทรงแสดง พระสงฆ์250 องค์เนี่ยมาประชุมกันโดยที่ไม่ได้นัดหมายนี่นะมันก็เป็นวันนั้นก็ตอนเย็นก็วันนั้นก็เวียนเทียนกันด้วย
1,250องค์ อืม
คนยอดโยมที่มาปฏิบัติธรรมก็พากันเวียนเทียนเวียนเทียน
อ๋อ ที่จัดตักบาตรคือจัดช่วง
ช่วงเช้า
เช้า
ช่วงเช้าวัน
อืม
มันจะเป็นวันพระเรื่อง วันพระมั่งวันพระนี่นะ
อืม พอตอนเย็นญาติโยมก็มาเวียนเทียน
จะเวียนเทียนเวียนเทียนกัน
อืม
นั่นแหละ
ช่วงตักบาตรนี่ญาติโยมมาตักบาตรกันเยอะไหมครับ
ก็มากันเต็มวัดนี่แหละเต็มวัดนี่แหละ
เต็มลานวัดเลยนะ
เต็มนี่
มีเฉพาะคนในนี้หรือว่าจากที่อื่นมาร่วมด้วยครับ
มันก็มีก็ส่วนมากมันก็จะคนละแวกเนี้ยแค่ละแวกเพราะเขตตรงนี้มันเป็นเขตสุดชายแดนพอเขตออกไปทางนี้เป็นเขตของท่าน้ำอ้อยเขตนครสวรรค์เขา
อ๋อ
เนี่ยมันก็จะทั้งเขตนครสวรรค์ก็มามั่งมาพอมาปีแรกๆมันก็มากันเยอะหน่อยมันตื่น
อืม ครับ
เพราะยังไม่เคยแต่พอทำหลายๆปีก็มันก็ชักน้อยลงเหมือนกัน เพราะเขาก็รู้ๆว่ามัน เรื่อยๆนะเพราะมันต้องดึงดูดนะเพราะถ้า
ความหลากหลายเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะพ่อ
หลากหลายแต่งานตักบาตรดอกไม้เนี่ยมันก็คือเดิมมันก็คือตักบาตรดอกไม้นั่นแหละคือเราต้องทำแต่การประดับในวัดเนี่ยมันจะแล้วแต่
มึ
คิดกันขึ้นมาให้มันเด่นโดดให้มันสวยเนี่ยแต่ก่อนนี้ทำไปยันโน้น
ครับ
ดอกไม้ก็จะปลูกกันเต็มวัดเลยรุ่นนั้นอ่ะแม้แต่ทานตะวันฉันก็มาปลูกกันเลาะถนนเต็มไปหมดออกกันเหลืองไปหมดรุ่นแรกๆกันนะ
อ๋อ ก็
สมัยนั้นน่ะ
แสดงว่าการมีส่วนร่วมของชาวบ้านก็คือถ้าจัดทุกปีเนี่ยชาวบ้านเขาก็จะมีการเตรียมใช่ไหมครับ
เตรียม
เตรียมปลูกดอก
ใช่
ที่เป็นสีเหลืองคือดอกดาวเรืองใช่ไหมครับ
ดาวเรืองก็ปลูก เขาก็ปลูกกันอยู่แล้วการค้าเขาก็ปลูกกันอยู่การขายก็ขาย
ครับ อ๋อปกติเขาก็ปลูกกันอยู่แล้วใช่ไหมครับ
เขาก็ปลูกกันอยู่แล้ว
อืม
แต่บางทีถ้าวัดเราไม่พร้อมที่จะไม่มีที่จะเพาะก็มีคนทางใต้เนี่ยไอ้เจ้าออดหมออุ้ยเนี่ยเขาก็จะเป็นคนเพาะ
อ๋อ
ให้เพาะดอกดาวเรืองให้แล้วถ้าก็ย้ายจากการเพาะแล้วใส่ถุงมาแล้วก็เอามาไว้ในวัดนี่ก็ มาทำช่วยกันรดน้ำ
อืม
ช่วยกันรดน้ำ ใส่ปุ๋ยรดน้ำอะไรเงี้ยพอถึงมันก็จะพอดีต้องกะเวลาให้พอดีกับงาน
ครับ
ดาวเรืองจะต้องออกดอกพอดีกัน
ครับอ๋อต้องวางแผนเตรียมการให้มัน
เอ้ย
มันต้องเตรียมการมันไม่ใช่ว่า
พอดี
อ๋อ
ปุ๊บปั๊บได้เลยไง
ครับ
แต่ปกติที่ชาวบ้านก็จะปลูกขายอยู่แล้วเนาะ
ใช่เขาจะปลูกขายกันอยู่แล้ว
ก็เป็นการส่งเสริมชาวบ้านให้
ก็ส่งเสริมด้วย
ปลูกขายอยู่แล้ว
อ๋อ
ส่งเสริมขาย
ก็ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงเวลานั้นด้วย
กระตุ้นช่วงนั้นอ่ะมันก็ขาย ก็คิดอยู่ว่าแต่ ฉันคิดคนเดียวไม่ได้
ครับ
ถึงฉันเป็นเจ้าวาดฉันก็คิดคนเดียวไม่ได้ก็ต้องปรึกษาพ่อบ้านพ่อบ้านก็คือผู้ใหญ่บ้าน
ครับ ครับ
พอคณะกรรมการ ว่าจะเอากันไหม เพราะเอาเนี่ยมันต้องใช้คนเยอะ
ครับ
นี่แหละไม่ใช่ว่าเรามาทำได้คนเดียว
ครับ
ฉันเป็นเจ้าวาดฉันก็ทำไม่ได้คนเดียวต้องช่วยกันทั้งหมู่บ้าน
ครับ
มันถึงจะทำได้เกิดความสามัคคีแต่ถ้า
อืม
ผู้ใหญ่บอกโอ้ไม่ไหวไม่เอาก็คือก็จบกันไปก่อนยังไม่เอาพักไปก่อน เพราะยังไม่พร้อมแล้วก็ต้องดู
ครับ
แรงลมด้วยแรงลมว่ามันพัดดีไหมช่วงเนี้ย
ครับ
มันพัดไม่ดีก็อย่าเพิ่งไปจัดเพราะประชาชนเรากำลังแย่
ครับ ครับ
ตอนเนี้ยเงินทองก็ไม่ค่อยจะมีกันชาวบ้านน่ะ
ครับ
เนี่ยมันเราก็ต้องดูด้วยว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีถ้าเราขืนไปจัดเนี่ย มันก็จะไม่ได้ไปยังไงครับเพราะเศรษฐกิจกำลังทรัพย์มันไม่พอ
ครับ
นี่แหละเราต้องดูตรงนี้ด้วยชาวบ้านเราเนี่ยกำลังยากจนอยู่ เงินทองหายากแล้ววัดที่จะไปขูดใหญ่เหลือก็ไม่ได้
ครับ
เนี่ยก็ต้องดูในข้อนี้ด้วยไม่ใช่ว่าโอ้โหวัดจะเอาวาแต่ไม่ได้ดูกระเป๋าชาวบ้านก็หรอกมันก็ไม่ได้
ครับ สภาวะธรรมนี่คือทำหน้าที่ยังไงนะครับพระวงศ์ช่วยเล่าให้พระอาจารย์ฟังหน่อย
อ๋อก็ทำงานคล้ายกับทางสำนักงานนั่นแหละแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะเป็นในแนวของการปฏิบัติมากกว่า
อ่า
อย่างเช่นมาฟื้นฟูภูมิปัญญาท้องถิ่นอะไรเงี้ย
ครับ
นะคะ ทำตรงนี้รักษาประเพณี
ครับ
อนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี นะคะก็อยากจะขอเรียนว่าที่วัดนี้นะคะ
สา
เมื่อหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยทางจังหวัดต้องบอกใช้คำว่าทางจังหวัดเลยนะคะทางจังหวัดก็มาเป็นประธานให้นะคะอย่างเช่นบางปีมีผู้ว่าการจังหวัดนะคะ
อืม
ครับ
บางปีก็จะมีท่านรองผู้ว่าการจังหวัดแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการเนี่ย
ครับ
ก็จะมาร่วมงานกันด้วยทุกปี
ครับ
ในสมัยนั้นนะคะที่ทำมานะหัวหน้าส่วนราชการก็จะมาช่วยกันนะมากันเยอะค่ะ
ครับ
ที่มาตรงนี้ค่ะ
เยอะฉันก็จำได้มันยังมีรูปเลยรูปถ่าย
ค่ะค่ะ ค่ะ เพียงแต่ว่าอย่างสภาก็ไม่ได้เข้ามามีบทบาทเพียงแต่มาร่วมงาน
มาร่วม
มาร่วมวันที่ทำแค่นั้นแหละนะคะ
มาร่วมให้กำลังใจครับ
มาร่วม
ค่ะค่ะ
หลวงพ่อครับ
เพราะว่าเราก็ตอนนั้นมันก็ยังไม่ค่อยเขาเรียกอะไรนะมันยังไม่ค่อยเด่นชัดเท่าไหร่ในเรื่องของการทำงานที่จะเข้ามายังไงอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้มันก็เริ่ม เป็นรูปเป็นร่างขึ้นไปแล้วนะคะว่าเราสามารถที่จะเข้ามาช่วย
ครับ
นะคะมาประสานงานมาอะไรเงี้ยนะคะก็มามีบทบาทได้นะคะต่อไปนี้ถ้าที่ไหนมีอะไรเราก็จะเข้าไปช่วยเขานะคะ
ครับ ครับ
เพราะเรามีกรรมการอยู่เยอะและเครือข่ายของเรามีทั่วทั้งจังหวัดไง
ครับ
ครับ